สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Killer Part นะครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึง เกี่ยวกับ เลสเตอร์นะเลสเตอร์ในฤดูกาลปี สองพัน ยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด นะครับสำหรับในปีนี้นะก็อีกสองนัดที่ผ่านมาก็เก็บหกแต้มเต็มและยิงไปเจ็ดเสียแค่สองประตูเท่านั้นนะครับ นัดแรกก็เจอกับ เจอกับเวสต์บรอมเนาะครึ่งแรกก็ดูยังสูสีอยู่นะครับผมครึ่งหลังมาพอประตูแรกมาปุ๊บเนี่ยประตูที่สอง ประตูที่สองที่สามก็ตามมานะครับเก็บชัยชนะนอกบ้านได้นะครับในนัดแรกพอมาเล่นในบ้านนัด อาทิตย์ที่ผ่านมาก็ เล่นในบ้านแล้วก็ ยิงเบอร์ลี่ไป สี่สอง นะครับผม มันก็เป็นเพราะมี วาดี้นะที่ฟอร์มกำลังค่อนข้างจะดีในปีนี้นะครับโอเคเนาะ แล้วก็ในส่วนของ แผนการเล่นของเลสเตอร์เนี่ย คือต้องต้อง ต้องเป็นเขาเรียกอะไร ต้องพูดถึงเบรนแดน ร็อดเจอร์นะเบรนแดน ร็อดเจอร์ในในแผนที่แบบ เกมรุกอะที่ดีมากนะครับสำหรับเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับเพราะว่าตั้งแต่คุมลิเวอร์พูลมาแหละเขาเป็นนักฟุตบอล ได้เขาเป็นโค้ชที่ เล่นได้ดี เป็นโค้ชที่เขาเรียกอะไร วางแผนได้ดีในเกมรุกอะนะครับผมเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับ ก็ทำลิเวอร์พูลมาเนี่ยก่อนที่จะมาทำเลสเตอร์เนี่ยก็ทำลิเวอร์พูลมาก็โอ้โหก็ถือว่ายุคนั้นก็น่ากลัวเหมือนกันนะครับสำหรับลิเวอร์พูลนะครับผม ก็ได้ทั้ง โซเลสได้ทั้งเซอร์ ลิดทั้งสเตอร์ลิงนะโอ้โหยุคนั้นก็ถือว่าเป็นยุคที่น่ากลัวสำหรับลิเวอร์พูลเหมือนกันในเกมรุกนะครับค่อนข้างทำเกมดีเหมือนกันนะครับผมแต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ก็ถอดใจไปนะครับก็เลยโดน ให้ออกมาคุมออกไปแล้วก็มาเจอมาคุมกับเลสเตอร์ในฤดูกาลน่าจะเป็นฤดูกาลที่แล้วมั้งผมไม่แน่ใจว่าคุมเลสเตอร์มากี่ปีแล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นปีที่แล้วที่เห็นผลงานก็คือแรกๆเนี่ยมาดีเลยนะครับของ ร็อดเจอร์นะครับคือการทำเกมรุกของเขาเนี่ยคือสามารถตอบโจทย์แล้วก็ทำอะไรได้หลายๆอย่างนะครับสำหรับเกมรุกของร็อดเจอร์นะครับแต่ปัญหาของ ร็อดเจอร์เนี่ย อาจจะมีเกมรับที่เสียประตูค่อนข้างที่จะเยอะนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรหรอกบอลเขาถ้ายิงเยอะก็ตามนั้นนะครับ ตอนเน้นผลชนะ ยิงเยอะ เสียเยอะแต่ชนะก็โอเคนะครับผม แต่ปัญหาของร็อดเจอร์ที่เห็นชัดๆเนี่ยนะครับตั้งแต่ทำลิเวอร์พูลมาแล้วนั่นคือ ความยืนระยะไม่ได้นะครับเพราะว่าอย่างที่เห็นเจอลิเวอร์พูลตอนแรกผมก็ไม่แน่ใจว่า ร็อดเจอร์เนี่ย เก่งจริงไหมอะไรเงี้ยเอาพอดูก็เก่งจริงแต่ปัญหาคือการยืนระยะนะครับทำลิเวอร์พูลก็เหมือนจะมาดีนะเหมือนจะได้แชมป์แต่ก็ ไม่ได้แชมป์ไปนะครับแล้วก็มาคุมเลสเตอร์อย่างปีที่แล้วเนี่ยเห็นได้ชัดเลยนะครับ แรกๆมาก็โหก็น่ากลัวเหมือนกันเป็นทีมที่ค่อนข้างที่จะน่ากลัวแล้วก็ พึ่งพาได้นะครับในในตอนนั้นนะครับก็เล่นดีมาตลอดหลังจากที่กลับมาจากโควิดเนี่ยก็เริ่มจะ เขาเรียกอะไรเริ่มจะ drop ลงไปฟอร์ม drop ลงไปเองแล้วก็แกว่งไปเองจนไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ ก็เลยเป็นหน้าที่เสียเสียดายสำหรับ เลสเตอร์เหมือนกันนะครับตอนแรกมาดีมากนะครับพอช่วงปลายๆเนี่ยเหมือนกดดันตัวเอง แล้วก็ทำให้ดึงศักยภาพและวางแผนในทีม ได้ไม่ดีพอนะครับผม ก็เลยต้องไม่ได้ไปยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกแต่ปีนี้ก็ถือว่าเริ่มต้นได้ดีมากนะครับสำหรับ เลสเตอร์นะครับก็ชนะสองนัดรวดโหยิงเจ็ดประตูแต่ยังว่ามันยังเจอทีมยังไม่ค่อยแข็งมากนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันต่อไปว่าถ้าเจอทีมแข็งๆอย่าง เชลซีลิเวอร์พูลแมนยูแมนซิตี้หรืออาร์เซนอลเนี้ยสเปอร์เนี้ยจะสามารถ เก็บแต้มได้และคว้าชัยชนะมาได้มากน้อยแค่ไหนหรือจะเสมอหรือจะแพ้ยังไงก็ต้องรอติดตามของการวางแผนของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับผม ก็ก็ยังโชคดีนะครับในปีนี้ที่เจมี่วาร์ดี้นะผมอะมาพูดถึงเจมี่วาร์ดี้หน่อยพูดถึงเจมี่วาร์ดี้ใน ในปีนี้ผมก็คิดว่าเขาน่าจะ drop ลงไปเยอะนะครับแต่ก็ไม่คิดว่าเขาก็ยัง พึ่งพาได้ในสำหรับของเลสเตอร์นะ ก็เล่นค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับเจมี่วาร์ดี้ในฤดูกาลนี้ก็ยังฟิตอยู่นะครับฟิตเนี่ยถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ ค่อนข้างอันตรายเลยนะครับในการจังหวะโต้กลับหรือจังหวะเข้าทำความเร็วการบุก ด้วยความเร็วนะครับของ แผนของเบรนแดน ร็อดเจอร์นี่ก็ตอบโจทย์ของร็อดเจอร์เลยนะครับแล้วก็จะมีกองกลางที่ยังพึ่งพาได้หลายๆคนนะครับอย่าง แฮร์รี่บาร์นอย่างเงี้ยครับแฮร์รี่บาร์นนี่ก็เป็นเด็กวัยรุ่นที่ค่อนข้างที่จะมีความทุ่มเท แล้วก็มีทักษะในการเล่นที่ค่อนข้างที่จะลงตัวกับวาร์ดี้นะครับผม ก็ กล้าบู๊กล้าลุยนะครับผม แล้วก็ยังมีกองหลังก็ยังมีอะไร โยชุนคูนะครับกองหลังดาวรุ่งของชาวโปรตุเกส โปรตุกีของตุรกีก็เล่นดีเหมือนกันนะครับก็จะมีแบ็ค ที่เติมมาใหม่นะก็แบ็คขวานะครับที่เติมใหม่ก็ทำประตูแรกได้นะครับผมแล้วก็จะมี แม็คดิสันนี่ก็ยังไม่ค่อยได้ลงนะครับเพราะอาจจะเป็นความที่ยังไม่ฟิตพอหรืออะไรเงี้ยครับผมก็เลยยังไม่ได้ลง สนามนะครับ ก็อีกคนอื่นก็ก็ช่วยๆกันเล่นนะครับก็ถือว่า เลสเตอร์ปีนี้มาดีแต่คือปัญหาคือกองหน้าที่จะมาแทนวาร์ดี้เนี่ยถ้าวาร์ดี้เจ็บเนี่ยจะเกิดปัญหาหรือเปล่าเพราะ อินาโชเนี่ย ก็ยังไม่ค่อยได้แจ้งเกิดมาเท่าไหร่ก็ชื่อนี้อาจจะ ถูกลบเลือนไปบ้างแล้วนะครับสำหรับบางคนที่ ที่เคยรู้จักเขาก็ จะเริ่ม drop ลงไปนะครับเพราะว่าไม่ได้โอกาสเพราะวาร์ดี้ยังโชว์ฟอร์มได้ดีนะครับก็เล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยได้ดีกว่านะครับผม ก็จะประมาณนี้นะสำหรับเลสเตอร์ผมว่ามีสิทธิ์ถ้าพูดถึงความ ลุ้นแชมป์เนี่ย เขาอ่ะอาจมีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์อยู่แล้วครับสำหรับเลสเตอร์ในปีนี้นะครับอาจจะไม่ได้ถึงแชมป์นะครับแต่อาจจะลุ้นแชมป์ ถ้าเป็นแชมป์เนี่ยก็ประมาณสามผมให้ตีไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับแชมป์นะครับและสำหรับการลุ้นแชมป์เนี่ยผมว่าการคั่วในตำแหน่งยูฟ่าไปช่วย ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยผมว่าก็ได้อยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สำหรับเลสเตอร์นะครับถ้าเล่นยูโรป้าก็ประมาณ หก ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าไม่ได้ไปนี่ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในปีนี้เพราะว่าในปีนี้การขับเคี่ยวของพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มงวดนะครับมีทั้งอาร์เซนอลที่จะเริ่มกลับมาก็สเปอร์นะครับที่เสริมตัวผู้เล่นที่น่ากลัวนะครับแต่แมนยูก็เริ่มยังหาฟอร์มไม่เจอนะครับเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็มาครับแมนยูไม่ต้องห่วงครับ นะครับส่วนเลสเตอร์เนี่ยสองนัดแรกเนี่ยคือทำได้ดีมากนะครับและนัดต่อไปเนี่ยถ้าเก็บชนะได้อีกหรือมีแต้มเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่น่าจับตามองนะครับสำหรับเลสเตอร์อย่างวูฟแฮมตันเนี่ยพูดถึงวูฟแฮมตันเนี่ยก็ยัง ก็ดีนะตัวผู้เล่นเขาดีนะแต่แค่ยังขาดขาดหายหายในบาง ส่วนนะครับสำหรับวูฟแต่ถ้าเป็นเลสเตอร์เนี่ยผมว่าโอเคเลยนะครับผมต่อไปคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมาพูดเกี่ยวกับอะไรเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ